เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเขาพระวิหารนะครับ จากมุมด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมซูมไปให้เบิ่งนะครับเนาะ ไอ้ตรงหน้าผาขาวๆนะครับ อันนั้นคือผาหมออีแดงนะครับ นี่อันนี้ส่องจากมุมด้านล่างนะครับ พอดีมาเห็นไอ้สวนสวยๆอีกสวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับเป็นสวนปลายนาครับ งามงามพี่น้องบรรยากาศดีครับ
มีกระท่อมเล็ก
มีกระท่อมหลังน้อยๆแล้วก็มีสระน้ำนะครับ
ๆกล้วยสวนผลไม้
ข้างๆก็จะเป็นพวกป่ากล้วย แล้วก็สวนผลไม้ครับ
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศสวยครับน่าอยู่ รู้สึกว่าเพิ่นสิเปิดเป็นลานแคมปิ้งนะครับ เปิดให้คนมากางเต็นท์นะครับ บรรยากาศดีดีครับ เบิ่งดาวเบิ่งหมอกนะครับ ชีวิตวัยเกษียณไปก็อยากได้แค่นี้แหละครับ มีความสุขแล้วครับ อยู่กับธรรมชาติ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ